คลิปแรกกันเลย คลิปแรกกันเลยสำหรับวันนี้ วันนี้ทำอะไรครับ มาดูกันเลยนะ นี่ เจ้าตัวนี้ ชื่อเจ้าฮอกใช่ไหม วันนี้ครับ จากลูกนก
อ่า
ติดปีกกันซะหน่อย นะ จะได้สมชื่อ
แล้วเราแต่แต่ใช่ใช่ รอบมันก็มันแน่น
ครับ นี่ ไฟเบอร์ครับ ไม่มีปีกได้ไง ชื่อฮอกไม่มีปีก เดี๋ยวมันจะเสียชื่อหมดนะ ช่างมาไกลไหมร้านอยู่ไหนเนี่ย
อยู่สมุทรสาคร
อ๋อ จริงๆน่าจะติดแถวบ้านนะ พี่อยู่สมุทรสาครเหมือนกัน
อ้าว ไม่โก้ กลับบ้าน
<laughs> ครับ อ่ะ สวยงาม ร้านอยู่สมุทรสาครครับ อ่า คือติด สาม เอ็ม อย่างเดียว
สามเมมกับซิลิโคน
อยู่นานตลอดชีพเลยไหมเนี่ย
อยู่ยาว
โอเค โอเค เออ อีห่วงนิดนึง ห่วงนิดนึงครับ ตามพวกรอยต่ออย่างเงี้ย มันจะมีแบบพวกขี้ฝุ่นอะไรเข้าไปได้ไหม
ไม่มี
อืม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  ก่อน เพราะยังไงเราเอาซิลิโคนยัดข้างในอยู่แล้วใช่ไหม ครับ ไหนนี่เลยชื่อร้านหรือยังไร มีชื่อร้านไหม
มันเป็นอันนั้นเป็นเบอร์เคลมประกันนี่ไง
ประกันของตัวชิ้นนี้เหรอ
ใช่
อืม มีประกันด้วยครับ อืม โอ้นี่มาไว้ก่อนมาไว้ก่อน อืม อ่ะ เดี๋ยวให้ช่างเตรียมงานไปก่อน ระหว่างช่างเตรียมข้างในครับ ดูข้างในไปก่อนอือหือก็ยังเดิมๆอยู่นะ ยังไม่มีอะไรใหม่ อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว จบแล้วจบแล้ว นะ จริงๆดูเหมือนง่ายนะแต่ถ้าติดเองนี่เบี้ยวแน่ๆเลย ครับ มุมนี้เป็นไงมุมนี้ มุมนี้หน่อยมุมนี้หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่น้อง โอเคโอเค อ่า เริ่มดูเป็นทรงแล้วเป็นทรงแล้ว โอเคโอเค อืม โอ้โหกลิ่นใช้ได้ ครับ เอา เดี๋ยวจะเบื่อฮะเดี๋ยวจะเบื่อ อ๋อมุมเสยนะมุมเสยอืม มามืดไปนิดนึงอ่าจะบอกว่า จองยากนะถ้าใครเคยจองทะเบียนเนี่ย จองเองนะกว่าจะได้เลขที่อยากที่อยากได้นะโอ้โหกดแล้วกดอีกกดแล้วกดอีกนะ แต่ว่าก็ได้มาครับอืมฝีมือไปอันนี้เป็นคลิปสั้นแล้วกันนะไว้เจอกันเวลามี Content ยาวๆครับผมสวัสดีครับ สมบูรณ์แบบแล้วครับวันนี้เราเปลี่ยนป้ายเรียบร้อยแล้วนะ จากป้ายแดงนี่เป็น ป้ายขาวดำแล้วป้ายขาว เป็นรถบ้าน ทีนี้ไปไหนก็ได้แล้วไม่ติดเคอร์ฟิวสองทุ่มแล้วครับก็ขับสบายขึ้นเลยใครบอกว่าอยากขับป้ายแดงมานานโอ้โหไม่ค่อยสะดวกนะจะไปไหนก็กังวลนะครับแล้วก็กลางคืนเนี่ยกลับดึกไม่ได้นะตามกฎหมายแล้ว รถป้ายแดงวิ่งได้ไม่เกินสองทุ่มนะครับ ถ้าเกินเนี่ยคุณต้องมีเขียนหนังสือเขียนในใบทะเบียนด้วยนะ โอเค ไปเจอกัน Content ใหม่ๆครับกับเจ้าฮอกคันนี้ วันนี้ ลาไปก่อนสวัสดี ไหนๆแล้วแถมซะเลยครับมาปิดประตูปึ๊บ กุญแจพร้อม ปุ่มสตาร์ทอยู่นี่นะจ๊ะ เหยียบเบรกก่อนอย่าลืม หน้าจอกันชัวร์อย่าลืมเหยียบเบรกเหยียบเบรกเลย กดสตาร์ท ติดแล้วนะครับนี่หน้าจอก็จะขึ้นเป็นภาพนี้ติดแล้ว จอก็จะขึ้นเป็นภาพนี้ขึ้นมา ดูเราก็ตรวจดูปุ่มโน่นนี่นั่นครับพร้อมไหม ตรงนี้เป็นที่ wireless charge นะครับ แต่ว่า มือถือผมอะไม่ไม่ได้ใช้หรอก แล้วก็มีสายสำหรับต่อ Auto CarPlay หรือ Android Auto ได้ใช้ได้ครับไป วันนี้ แค่นี้ครับผม สวัสดีจ้า